พอดีมีฝนตกมา จะเร่งปลูกให้หมดครับ ที่ผมเพาะไว้ มีทั้งมะเขือ มีทั้งพริกกะเหรี่ยง มีแมงลัก เดี๋ยวผมจะปลูกแซมต้นพริกกะเหรี่ยงครับ พริกเก่า จะปลูกมะเขือแซมไปเลย ถ้าดินของเราดีแล้ว การเป็นกรดเป็นด่าง ถ้าเราหมั่นเติมอินทรีย์วัตถุ ถ้าดินของเราดีอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าเราจะใส่ปุ๋ยเคมี เพราะว่าเขาจะ ถ้าดินของเรามีอินทรีย์วัตถุเยอะ เขาจะต้านทานความเป็นกรดเป็นด่างได้ครับ ถ้าเราหมั่นปลูก หมั่นปลูก ให้พวกหญ้าพวกอะไร ให้เขาขึ้นได้บ้าง หมั่นปลูกพืชหลายชนิด ดินของเราก็จะสมบูรณ์ไปในตัวครับ พอดีจะอาศัยให้ต้นพริกเขาเป็นพี่เลี้ยงพอดีครับ ต้นพริกเก่า ต้นพริกแถวนี้อายุได้เกือบ 2 ปีแล้วครับ ว่าจะโละทิ้ง ปลูกมะเขือแซม พอดีมีฝนตกลงมาก็พอดีแหละ ถ้าปลูกอะไร ถ้ามีพี่เลี้ยงให้เป็นร่มเงาก่อนช่วงแรกปลูกเขาจะงามเร็วครับ โตเร็วงามเร็ว พวกหญ้าพวกอะไร ก็ปล่อยให้เขาขึ้นบ้าง ปกติแล้วถ้าปลูกพืชผักในเชิงเดี่ยวส่วนมากจะโรคจะเยอะครับ อย่างเช่นมะเขือก็จะเป็นโรคเหี่ยวเขียว สาเหตุของโรคเหี่ยวเขียวก็มาจากพวกจุลินทรีย์พวกที่ก่อโรคครับ พวกเชื้อราที่ก่อโรคมันมีเยอะเกิน เพราะว่าเราใส่ปกติแล้วเราใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 ใช่ไหมครับ เขาจะมีความเป็นกรดอยู่แล้ว ปุ๋ยไนโตรเจนทุกตัวที่มีไนโตรเจนทุกตัว เขาจะมีฤทธิ์เป็นกรดอยู่แล้วครับ ถ้าเราใส่เยอะไป ถ้าเราปลูกซ้ำๆไป เขาก็จะทำให้พืชผักของเราเป็นโรคได้ง่าย จุลินทรีย์ที่เขาเหมาะสมเขาจะอยู่ปานกลางครับ ถ้าดินของเราเป็นกรดเยอะ พวกจุลินทรีย์ก่อโรคก็เยอะตามไปด้วย แล้วพวกจุลินทรีย์ดีก็จะไม่ค่อยมี บางทีเมื่อมีฝนมา ถ้าดินของเราไม่มีอินทรีย์วัตถุ เวลาฝนตกมาเขาก็ชะล้างพวกด่างพวกอะไรออกไป ทีนี้น้ำฝนเขาก็จะมีกรดเขาจะมีฤทธิ์เป็นกรดอยู่แล้ว ทีนี้เรายิ่งไปเติมพวกปุ๋ยเคมีพวกอะไรลงไปอีกเขาก็ยิ่งเป็นกรด ฉะนั้นแล้วการเติมอินทรีย์วัตถุ เป็นสิ่งที่สำคัญครับ แต่ว่าถ้าปลูกน้อย ปลูกสับเปลี่ยนพริกมะเขืออย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ ถ้าเราปลูกเยอะปลูกแต่มะเขือปลูกแต่พริกอย่างนี้นะสิ่งแวดล้อมเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์ เพราะว่าระบบนิเวศเขาจะไม่ค่อยได้ ถ้าปลูกอย่างเดียว ดินก็จะเป็นกรดได้ง่าย เป็นด่างได้ง่าย ถ้าปลูกอย่างเดียวก็ควร ถ้าปลูกเฉพาะถ้าจะปลูกแต่มะเขืออย่างเดียวก็ควรให้เขาพักบ้างครับ ให้เขาพักดินบ้าง ถ้าสมมติว่าถ้าจะปลูกอย่างเดียว ช่วงหมดฝนอย่างนี้ ก็ควรให้เขาดินให้เขาพักบ้าง ธรรมชาติเขาก็จะเป็นไปตามธรรมชาติเขาแหละครับ ถ้าเราจะปลูกต่อเนื่องเราก็ต้องช่วยเขาบ้าง ถ้าเราจะปลูกต่อเนื่องก็ควร ถ้าเราปลูกเยอะปลูกในเชิงเดียว เชิงพืชเชิงเดียว ถ้าเราจะปลูกซ้ำซากเราก็ควรหมั่นเช็คดินของเราความเป็นกรดเป็นด่างครับ ถ้าดินเป็นกรดมากเราก็เติมปูนขาวปูนอะไรลงไป วัด ถ้าเป็นตามธรรมชาติแล้วส่วนมากจะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับ ถึงว่าปลูกซ้ำที่เดิมได้ ถ้าระยะห่างเขาเป็นปีหนึ่งก็สามารถปลูกที่เดิมได้เขาดินของเขาจะเซ็ตตัวไปในตัว ถ้าระยะห่างเป็นปีสามารถปลูกครั้งเดียวปลูกพืชชนิดเดียวก็ได้ครับ ดินเป็นกรดเกิดจากอะไร ดินเป็นกรดก็เกิดจากมีปริมาณน้ำฝนเยอะ ปริมาณน้ำฝนเยอะมันก็ชะล้างพวกหินพวกปูนที่มีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ ละลายออกไปเยอะ เขาก็ทำให้เป็นกรด เพราะว่าน้ำฝนก็เป็นกรดอยู่แล้ว แล้วก็พวกปุ๋ยเคมีพวกปุ๋ยไนโตรเจนสูตรหน้าสูงอย่างนี้ ไนโตรเจนเกือบทุกตัวก็มีฤทธิ์ทำให้ดินของเราเป็นกรดครับ ดินด่างเกิดจากอะไร ดินด่างเกิดจากสภาวะแห้งแล้งครับ ปริมาณฝนไม่เพียงพอต่อการชะละลาย พวกเกลือต่างๆที่อยู่ในดินครับ พวกแมกนีเซียม พวกแคลเซียม พวกแมกนีเซียมคาร์บอเนตที่สะสมอยู่ในดินได้ ก็เลยทำให้ดินของเราเป็นด่างครับ แต่ว่าถ้าที่ของเราไม่ผ่านการปลูกข้าวปลูกอะไรมา ถ้าไม่มีการปลูกผ่านการปลูกพืชซ้ำๆซากๆมาก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมมะเขือที่ผมปลูกซ้ำๆที่เดิมครับ นี่ต้นนี้ก็ปลูกซ้ำๆที่เดิม แต่ว่าพวกนี้ผมเอาใส่เยอะครับ พวกอินทรีย์วัตถุกลบไว้เยอะ แล้วรอบๆข้างก็พวกพืชหลากหลายชนิดครับ รอบๆข้างก็จะเป็นชะอมพวกมะเขือต้นมะเขือพวงนี่ก็อยู่ใกล้ มะนาวใบกระเพราอย่างนี้ สาเหตุของโรคเหี่ยวเขียวก็จะเกิดจากเชื้อราแหละครับ เป็นโรครากเน่าโคนเน่า เพราะว่าดินเขาเป็นกรด ดินเป็นกรด พวกอลูมิเนียมพวกเหล็กก็ละลายออกมาเยอะ พวกธาตุหลักไอ้ธาตุรองนะครับธาตุรองธาตุเสริมเขาละลายออกมาเยอะก็เป็นพิษต่อพืชผักของเรา บางทีผมปลูกมาถ้าเราใส่อินทรีย์วัตถุเยอะเกินไปนะในดินเนี่ยที่เราผสมใส่เยอะอย่างสมมติว่าใส่ครึ่งต่อครึ่งอย่างนี้นะเขาก็ทำให้ผักของเราเหี่ยวได้เช่นกันครับเพราะว่าเราใส่อินทรีย์วัตถุเยอะเกิน ทีนี้ไอองค์ประกอบของดินเขาไม่ได้ ดินของเขาจะถ้ามีอินทรีย์วัตถุมากเกินไปก็เขาจะอุ้มน้ำไม่ค่อยได้นาน อุ้มธาตุอาหารอุ้มน้ำไม่ค่อยนานเขาจะแห้งเร็วใบเขาก็สามารถเหี่ยวได้เช่นกันครับ อีกสาเหตุหนึ่งก็ พวก ถ้าเขาขาดพวกโพแทสเซียมนะครับโพแทสเซียมเขาจะช่วยในการเปิดปิดปากใบ บางทีคุณผู้ชมบางท่านใส่แต่ไอตัวหน้ากับตัวกลางสูงอย่างนี้เนาะ ตัวท้ายไม่ได้ ตัวท้ายน้อยอย่างนี้ พวกมะเขือพวกพริกพวกถั่วฝักยาวจะต่างจาก ผักจำพวก กินใบกินก้านนะครับเพราะว่าเขาจะมีดอกมีผล ฉะนั้นแล้วเราก็ต้อง เพิ่มตัวท้ายให้สูงด้วย หรือว่าเราจะใส่สูตรเสมอก็ได้ครับ เพราะว่าการเปิดปิดปากใบก็สำคัญ อีกหนึ่งสาเหตุก็คือปลูกซ้ำๆที่เดิมแต่ไม่เคยเติมอินทรีย์วัตถุบ้าง ทีนี้ใส่ปุ๋ยเคมีเยอะ เขาก็ทำให้ดินของเราเป็นกรด ทีนี้สมมติว่าดินเราของเราเป็นกรดปุ๊บ พวกจุลินทรีย์พวกกลุ่มก่อโรคนะครับพวกเชื้อรากลุ่มก่อโรคก็จะเยอะ เขาก็จะไปทำลายพวกรากพวกเขือของเรา เป็นโรค รากเน่าโคนเน่าได้ ถ้าดินของเรามีอินทรีย์วัตถุเยอะดินของเราก็จะ ความค่าเป็นกรดเป็นด่างก็อยู่ปานกลาง พวกจุลินทรีย์พวกเชื้อราพวกอะไรก็หลากหลาย เขาก็จะ ดินของเราก็จะสมดุล ก็จะ ป้องกัน โรครากเน่าโคนเน่าได้ครับ ช่วงแรกผมก็เจอปัญหาเหมือนกันครับมะเขือ เป็นโรคเหี่ยวเขียว แต่ปัจจุบันนี้ ผมพยายามใส่พวก อินทรีย์วัตถุให้เขาไปเรื่อยๆปลูกพืช หลากหลายชนิด ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีครับ แล้วก็ ไม่ค่อยได้เติมพวกปุ๋ยไอเคมีเยอะ เขาก็ไม่ค่อยเป็นโรคเป็นอะไรทุกวันนี้ สามารถปลูกแทนที่ได้เลยถ้าพวกมะเขือนะ ไม่ค่อยเจอปัญหาโรคเหี่ยวเขียวพวกตายพวกโรครากเน่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่ จุลินทรีย์ในดินมีหลากหลายชนิดครับ ถ้าดินของเราเป็นกรดเป็นด่าง เขาก็จะ พวกสิ่งมีชีวิตต่างๆ เขาก็จะพวกก่อโรค ถ้าดินเขาไม่เป็นกลาง พวกกลุ่มก่อโรคเขาจะเยอะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ หากเอ๋สวนผักพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยคุณผู้ชมไว้ ณ ที่นี้ด้วยครับ สุดท้ายนี้เอ๋สวนผักต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ